วันนี้แอดจะมาอธิบายนะครับ กฎหมายลักษณะพยานหลักฐานนะครับ ในคดีอาญานะครับ ในชั้นสืบพยานนะครับ ในเรื่องพยานบุคคลเนี่ยนะครับ มาตรา สองร้อยสามสิบสอง นะครับ จะบัญญัติไว้นะครับ เห็นไหมฮะ ห้ามมิให้โจทก์อ้างจำเลยเป็นพยานนะครับ มันบัญญัติห้ามไว้เด็ดขาดเลยนะครับ ไม่มีข้อยกเว้นนะครับ นี่ฮะ ห้ามมิให้โจทก์อ้างจำเลยเป็นพยานนะครับ ก็คือในคดีอาญาเนี่ย โจทก์จะไปอ้างจำเลยเป็นพยานไม่ได้นะครับ แต่หลักการนี้นะครับ แอดจะเขียนตัวเล็กๆไว้นะครับ ก็คือ จำเลยนั้นต้องเป็นจำเลยในคดีเดียวกันกับที่สืบพยานนะฮะ ถ้าเป็นจำเลยในคดีอื่นนะครับ โจทก์อ้างอ้างมาเป็นพยานโจทก์ได้นะครับ หรือกรณีที่มีจำเลยหลายคนนะครับ เดิมเนี่ยคดีคดีคดีแรกเนี่ยมีจำเลยหลายคน เช่น มีจำเลยสามคน จำเลยที่หนึ่ง จำเลยที่สอง ให้การรับสารภาพ และเป็นคดีที่ไม่ต้องสืบประกอบตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยนะครับ วิอาญา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ย แล้วจำเลยที่สามปฏิเสธนะครับ อย่างเงี้ย ศาลจะสั่งให้แยกฟ้องจำเลยที่สามเป็นคดีใหม่ แล้วก็จะพิพากษาในส่วนของจำเลยที่หนึ่ง จำเลยที่สองนะครับ นะครับ เมื่อแยกฟ้องจำเลยที่สามเป็นคดีใหม่แล้วนะครับ ในส่วนคดีเดิมเนี่ย จำเลยที่หนึ่ง จำเลยที่สองเนี่ย ศาลมีคำพิพากษาแล้ว จำเลยที่หนึ่ง จำเลยที่สองเนี่ย จึงไม่ใช่จำเลยในคดีที่แยกฟ้องมาใหม่นะครับ ฉะนั้นโจทก์สามารถอ้างจำเลยที่หนึ่ง จำเลยที่สองในคดีเดิมเนี่ย เป็นพยานในการสืบพยานโจทก์ในคดีใหม่ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะฮะ